ประธานรัฐสภาที่เคารพ กระผมนายมณเฑียรบุญตันสมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับ ในวาระแรกนั้น กระผมได้ลงคะแนนให้ความเห็นชอบ สิบเอ็ด ร่างจาก สิบสาม ร่าง ไม่เห็นชอบเพียงหนึ่งร่างครับ และงดออกเสียงอีกหนึ่งร่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงกล่าวได้ว่าตัวเองนั้นเนี่ยแม้ว่าไม่ได้เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ เพราะเหตุความจริงทางการเมือง แต่ก็ไม่ได้มีความคิดคัดค้านในเชิงเนื้อหาแต่ประการใดนะครับ ความเป็นจริงทางการเมืองก็คือความพยายามที่จะแก้ไขอะไรทั้งหมด แบบสุดโต่งนั้นมักจะนำไปสู่ความขัดแย้งรุนแรงและนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงที่ไม่พึงปรารถนา อย่างไรก็ตามครับในวันนี้เนี่ยเนื่องจากผมไม่ได้แปรยติไว้ ผมจึงทำได้แค่อภิปรายในส่วนมาตราที่คณะกรรมาธิการมีการแก้ไข ท่านประธานที่เคารพครับ โชคดีที่ผมเป็นคนในลำดับเกือบท้ายสุดได้มีโอกาสฟังคำอภิปรายชี้แจงจากท่านสมาชิกทั้งสองสภา กระผมมีความโน้มเอียงไปในทางสนับสนุน สัดส่วนระหว่างสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตและสมาชิกที่อยู่ในบัญชีรายชื่อของพรรคเท่ากับจำนวนที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันครับท่านประธาน ดังที่ท่านสมาชิกท่านหนึ่งได้กล่าวไว้นะครับว่ารัฐธรรมนูญบางฉบับก็มีแม้ว่าจะมีความดีก็ยังมีส่วนเสียอยู่บ้าง รัฐธรรมนูญที่หลายคนอาจจะตั้งข้อรังเกียจแม้จะมีส่วนเสียก็มีส่วนที่ดีอยู่ ตั้งแต่สนใจการเมืองและได้มีโอกาสเข้ามาทำงานการเมืองเนี่ยกระผมเองก็ยังไม่เคยเห็นว่ามีพี่น้องที่มีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายในเรื่องของเชื้อชาติหรือกลุ่มชาติพันธุ์ ความหลากหลายทางเพศ หรือแม้กระทั่งผู้แทนคนพิการ ซึ่งผมเองก็เป็นคนพิการเนี่ยนะครับ ได้รับการเลือกให้เข้ามาทำหน้าที่ในรัฐสภาแห่งนี้ ยกเว้นรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสัดส่วนที่กำหนดไว้ในปาร์ตี้ลิสต์ก็ต้องยอมรับนะครับว่ารัฐธรรมนูญปี หกสิบ นั้นได้คำนึงถึงการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน ในลักษณะที่เราเรียกว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายเชิงประเด็น ซึ่งเป็นอีกดุลอำนาจหนึ่งนะครับในการสร้างดุล ของการมีส่วนร่วมในการบริหารประเทศชาติ การที่เราเปิดโอกาสให้คนที่ไม่มีโอกาส ได้แสดงถึงปัญหาความต้องการจุดยืน และแม้กระทั่ง ได้ร่วมแสดงวิสัยทัศน์เกี่ยวกับการพัฒนานั้นเนี่ย เป็นความงดงาม อย่างยิ่ง ของระบอบประชาธิปไตย กระผมเองยังแอบหวังลึกๆนะครับว่าถ้าผมมีโอกาส มาจากการเลือกตั้งบ้าง กระผมก็สามารถจะพูดได้อย่างสง่าผ่าเผยว่า ผมเป็นตัวแทนคนพิการจากทั่วประเทศอันที่จริงผมก็เป็นตัวแทนคนพิการจากทั่วประเทศนะครับในกระบวนการสรรหา ซึ่งก็ได้รับการเสนอชื่อผ่านกระบวนการมาก่อนที่จะสมัครเข้ารับการสรรหา อย่างไรก็ตามครับ ผมคิดว่า หนึ่งร้อยห้าสิบของปีหกสิบเนี่ยมีความสำคัญเพราะมันเป็นครั้งแรก ที่เราได้เห็นความแตกต่างหลากหลายเหล่านั้นเกิดขึ้น กระผมมีความเห็นด้วย กับ การใช้วิธีการเลือกตั้งที่แบ่ง ระหว่างการเลือกตั้ง แบบแบ่งเขตกับการเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ เมื่อสักครู่ คุณหมอเฉลิมชัยขอประทานโทษที่เอ่ยนามนะครับท่านได้แสดงความห่วงใยไปแล้วว่าการ เขียนเฉพาะเจาะจงว่าเป็นบัตร แบบละหนึ่งใบอาจจะเป็นปัญหาแต่ผมคิดว่า ถ้าเรา ได้มีความเข้าใจตรงกันนะครับว่า คำว่าบัตรเลือกตั้งหรือคำว่าใบนั้นเนี่ยอาจจะมีความหมายไปในทำนองวิธีการ ซึ่งถ้าผมสามารถกลับไปแปรยติได้เนี่ยผมจะแปรยติว่าโดยให้แยกการลงคะแนนออกเสียง สมาชิกทั้งสองแบบออกจากกัน นะครับถ้าแยกการลงคะแนนออกเสียงออกจากกันเนี่ย มันจะเป็นใบหรือมันจะเป็นการกด มันก็คือทั้งสองอย่างแยกจากกัน ผมเห็นด้วยครับท่านประธานครับ ผมคิดว่าวิธีการที่เป็นการแยกการลงคะแนนเสียงระหว่างแบ่งเขตกับบัญชีรายชื่อออกจากกันนั้นเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน นะครับ เพราะเหตุว่าประชาชนสามารถ ตัดสินใจ แยกแยะได้ว่า เขาต้องการให้ใครทำหน้าที่เป็นผู้แทนในพื้นที่ของเขา ซึ่งอีกสักครู่ผมจะชี้แจงต่อนะครับและเขาต้องการให้พรรคใดซึ่งมีนโยบายเป็นประการใดเนี่ย ได้ทำหน้าที่ในภาพรวม ซึ่งประการหลังนี่แหละครับที่ผมเห็นด้วยกับการคงจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบเอาไว้เพราะเหตุว่าหนึ่งร้อยเนี่ยมันอาจจะเป็นการลดโอกาสการกระจายการมีส่วนร่วมบนความหลากหลายของกลุ่มประชากร และในการ เสนอให้มีการ ยกร่างนะครับหรือมีการรับฟังความเห็นรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยผมก็มีความพยายามนะครับใช้ความพยายามที่จะให้ คณะกรรมาธิการยกร่างในขณะนั้นเนี่ย ได้คำนึงถึงความแตกต่างหลากหลาย แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นผลนะครับโชคดีที่ แต่ละพรรคการเมืองก็ไปใช้ดุลพินิจในการที่จะเลือกสรรบุคคลที่มีความหลากหลาย แต่ถ้าเราสามารถที่จะยังคงจำนวนไว้เนี่ย ความหลากหลายที่จะสะท้อนออกมาเนี่ยก็จะมีโอกาสสูงยิ่งกว่า การลดจำนวน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ถูกจำกัดลง ในชั้นต่อไปเนี่ยผมจะอภิปราย เมื่อถึงคราวอภิปรายร่างมาตรา ที่สี่นะครับซึ่งเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา เก้าสิบเอ็ด เกี่ยวกับเรื่องวิธีการคำนวณซึ่ง อาจจะไม่เหมาะสมที่จะนำมาอภิปรายในชั้นนี้นะครับ เบื้องต้นผมก็ขออภิปรายสนับสนุน เรื่องของการรักษาดุล ของสสในเขตพื้นที่ ซึ่งปี หกสิบ ได้กรุณานำมาใส่ไว้แล้วก็เกิดประโยชน์นะครับ ไม่ได้มีผลดีผลเสียอะไรกับพี่น้องประชาชนครับจำนวนเขต แล้วก็ แต่จำนวนสสปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยมีประโยชน์ในการที่เปิดโอกาสให้คนที่แทบจะไม่มีโอกาส ได้มีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการ ทางการเมืองได้มากขึ้นนะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าผมจะสนับสนุน ส่วนในประการที่สองก็คือเรื่องของการ แบ่งวิธีการลงคะแนน เพื่อความสบายใจนะครับ ก็ควรที่จะต้องเขียนให้หนักแน่นไปเลยนะครับหรืออย่างน้อยที่สุดในกฎหมาย ที่เป็นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญถ้าจะมีการแก้ไขในลำดับต่อไปก็คือ
ครับท่านบอกเองนะฮะ
คำว่าบัตรสองใบก็คือโดยวิธีการลงคะแนนที่แยกจากกันครับขอบพระคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับครับ ครับขอบคุณครับที่อยู่ในประเด็นครับ